เขา เขาเลี้ยวตัดหน้ามาเลยนี่
อืม
ทั้งที่เราจะเลี้ยว เนี่ยเลี้ยวฟ้าบ ถือว่ารถใหญ่ไง
อืม
อ่าแทนที่เขาจะมาตีวงตรงนี้ ถูกต้องป่ะเขาต้องตีวงตรงนี้เพื่อจะเข้าชิดซ้าย นะแต่เขาตีวับมานี่เลยไอเราก็จะออก ก็จะจ้าเอ๋กัน ใช่ไหมเราจะออก บางทีตั้งลำตรงเนี้ย ไอเขาจะเข้าเราจะออกไปกรุงเทพก็จะจ้าเจจะจ้าเอ๋กัน แต่ก็ถือว่าเขารถใหญ่นะ
นี้ได้
อืม
เพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยการจะวิ่งรถสาธารณะโดยเฉพาะยิ่งรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุณต้องมีท่ารถมี การขออนุญาตจอดอย่างเป็นทางการนะครับโดยที่ไม่ก่อผลกระทบต่อส่วนรวมโดยเฉพาะยิ่งสิทธิชุมชน
ครับ ครับ
แต่ผมก็ไม่เข้าใจไงว่าหกห้าที่จอดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาได้รับสิทธิเนี่ยมาจากไหน
อืม
แล้วเชื่อไหมครับเวลาเขามาทีเนี่ยเรากะอะไรไม่ได้แน่นอนเลย
ครับ
เป็นปัญหาประจำอย่างเช่นช่วงเย็นโรงเรียนเลิก
อ่าครับผู้ปกครอง
รถผู้ปกครองก็จะเข้ามารับนักเรียนเอารถหกห้าก็จะเข้าท่าจอด
อืม
อืม
แล้วพื้นที่มันแคบมากเวลาจะกลับรถกลับราทีเนี่ย
ครับ
ไว้เดี๋ยวไงผมจะอาจจะส่ง คลิปวิดีโอให้นะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งจริงจริงๆแล้วตรงเนี้ยไม่ใช่อู่ของเขา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อืม คือแค่มาขออาศัยจอดประมาณนั้น
มาขออาศัยจอด
เขา
ครับ
อนุขออนุญาตจากใครผมก็ไม่ทราบ
อืมแต่นี้ว่าขออนุญาตจากใครนี่อ่าอยากก็อยากจะรบกวนผู้สื่อข่าวเนี่ยลองไปสืบดูนะครับ
เออ
ครับ
นะครับ เราก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันมีการบริหารจัดการที่ดีเราควรมาคุยกันหกห้าเองก็ต้องมาคุยกับประธานชุมชน
ครับ อ่าครับ
หรือมารับฟังความเห็นของพี่น้องในชุมชนไม่ได้ถือไม่ใช่ว่าถือวิสาสะคุณมาจอดแล้วคุณมาสังเกตดูนะครับเขามาตีเส้นกั้นที่จอดไว้เลยคือกักเลยเอางี้ดีกว่า
อืม ครับ
รถอื่นมาจอดไม่ได้
อืม
ครับ
จอดเขาก็ไล่
อืม
มันอะไรกันนะผมไม่เข้าใจ
อืม
นะครับ ผมว่ามันมันผิดเอางี้ดีกว่า
จอด
นะครับ
จอด
จอดทั้งหมดกี่คันนะครับ
เขาเขาตีไว้นะสี่คัน
อ่า สี่คันแต่
สี่คัน
แต่
จริงๆมากกว่านั้น
ข้อที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
บางทีจอดสองฝั่งเลยฮะ
อ๋อ
จอดสองฝั่งเลย รถวิ่งได้ทางเดียว
ครับ
สวนกันไม่ได้มีผมมีภาพเดี๋ยวผมจะส่งให้
อืม
ครับผม
นะครับ
นะมีแล้วฮะ
มีมีเดี๋ยว
ส่งให้น้อง
ก็ขอฝากไว้ด้วย
อ่า
ครับ แล้วก็มันมีประเด็นอย่างนี้หกห้าเนี่ยเวลาเขาเลี้ยวเข้าเนี่ยเขาเขาจะจ่อเลี้ยวเข้าเนี่ย มันก็จะบังมันก็จะบังทัศนวิสัย
วิสัยทัศน์อ่าครับ
นะครับในการมองเห็นของของรถ
ครับ
ที่จะเลี้ยวเข้าซอยด้วยหรือรถที่จะวิ่งวิ่งวิ่งสวนเข้ามา
ครับ
อ่าผมยกตัวอย่างสมมติหกห้าจะเข้าซอยนะครับ รถที่จอตูดเนี่ยนะครับ รถคันนู้นเข้ามาใช่แล้วมอเตอร์ไซค์ตาม
ตาม
นี่
เห็นไหมเนี่ย
อืม
เขาก็
ทีนี้รถน่ะเวลาเขาวิ่งเนี่ยเขาก็วิ่งตามกัน
ครับ
เนี่ยขนผมเนี่ยเคยโดนผมก็ออกซอยเลย
อ๋อ
นะ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความเดือดร้อนของคนในชุมชนด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
โอ้แน่นอนแล้ว
ร้อนเดือดร้อน
ครับ
แล้วชุมชนนี้ชุมชนใหญ่ฮะมีรถเข้าออกอยู่อยู่อยู่
ชุมชนดั้งเดิม
เออ
ครับ
มาสามร้อยกว่า
มีทำหนังสือนะครับ
ครับ
ไปเหมือนกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับว่าต้องการให้ทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบนะว่าไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่รับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางเนี่ยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องในชุมชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้เข้ามาแก้ไขปัญหาหน่อยนะครับคุณจะทำยังไงก็ได้แต่ที่ผ่านมามันก็ยังไม่มีไงฮะเรายังไม่เห็น
ครับ
ความเคลื่อนไหวนะครับที่เป็นรูปธรรมที่จะช่วยแก้ปัญหาจุดนี้ให้กับคนในชุมชน
ครับ อืม
มันไม่ใช่คนในชุมชนอย่างเดียว สังเกตว่าปากซอยเนี่ยนะครับมีสองโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนระดับประถมกับโรงเรียนระดับมัธยม ก็ ประถมนี่คือเด็กเล็กๆแล้วคุณคิดไหมฮะ
ครับ
เด็กเนี่ยวัดปากน้ำเนี่ยนะครับเวลาเขาเลิกเรียนปั๊บเขาวิ่งข้ามถนน มีอยู่จริงๆแล้วหลายครั้งมาก
ครับ
เขาเห็นรถเมล์เนี่ยจอด เขาก็วิ่งแต่ไอ้รถที่มันวิ่งข้างรถเมล์มาเนี่ยมันไม่เห็นเด็กไงฮะเด็กพอวิ่งมาออกก็ชะงัก
ตามหลังมาอาข้างๆมาเนาะ อืม
เห็นไหมมันอันตรายอ่ะอันตรายมากหกห้าเนี่ยเป็นรถใหญ่ฮะ
อืม
มันไม่ควรเข้ามาอยู่ในซอยในซอยแบบนี้อ่ะพูดตรงๆเลย
อืมเขาเข้าเขามาเริ่มจอดนานหรือยังพี่ครับ
ก็จอดนานแล้วฮะจอด
จอดนานแล้วเนาะ
นานแล้วครับ
นานแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีอีก เอ่อเก้าเจ็ดจอดอีก
อ๋อมีสายอื่นด้วยอ๋อ
ใช่แต่เก้าเจ็ดเข้าไปแล้ว
แล้วทับทับคนตาย
เขา
ไม่อยากให้จอดใช่ไหมพี่
ไอ้นี่ ใช่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะเกี่ยวกับทางวัดเขาหรือเปล่า
ครับอ๋อเกี่ยวกับทางอ๋อ
แต่ทางท่านประธานอ่ะเขา บอกให้จอดได้แต่ว่า อย่าให้มันเยอะบางแต่บางทีอะมัน ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่ารถเข้ารถออกมันลำบาก
ครับ
ใช่ปะล่ะแล้วบางทีเขามาจอดกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหม ถ้าไม่มี สายหกห้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีรถทางในข้างในเราอาจจะได้ไปจอดทางนู้นบ้างเราก็จะได้
อืมรถคนในชุมชนนะพี่เนาะ
ใช่
ครับ
อืม
แล้วรวมถึงรถผู้ปกครองที่มารับส่งนักเรียนด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ครับแต่ช่วงเช้าทุกชั่วโมงนี้ด่วนช่วงเปิดเทอมอย่างเงี้ยพี่รถเยอะไหมพี่ข้างหน้าเข้ามาเยอะไหม
เยอะ
อืมครับ
แต่มันพูดถึงเยอะเหมือนแต่ก่อนไหมก็ไม่เยอะเพราะว่าแต่ก่อนมัน มันไม่มีโควิดเนาะเดี๋ยวนี้มันมีโควิด
ครับ ก็เลยซาลงไปบ้าง
ใช่ซาลงไปบ้าง
แต่ก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมพี่
แต่ใช่แต่แต่ก่อนนะวุ่นวายมาก
ครับ อื มครับ
คือแบบโหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
อืม ครับส่วนตัวแล้วพี่พี่ไม่พี่อยากให้เขาจอด อู่เนี่ยอยากให้เขายังจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ส่วนตัวแล้ว
ก็จริงๆแล้วก็ไม่อะนะแต่บางคนเขาก็แบบว่าเขาก็อยากให้จอด
อืม
เพราะว่าเออจะได้ขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะมันต้นทาง
อืม ครับ ครับ
อืม
ตรงนี้เขาเขาจอดมานานยังพี่ตรงนี้
นานแล้ว
นานหลายปีประมาณกี่ปีได้พี่
ก็ กี่ปีแล้วอะกี่ปีแล้วไม่รู้
ปีเลยครับอืม นี้พี่อยากให้หน่วยงานเขาเขามาเข้ามาดูแลจัดการตรงส่วนนี้ไหมพี่อย่างนี้เขาว่าผ่านอะไร
ก็ ก็เห็นก็พูดไปกันตั้งหลายทีแล้วเรื่องเนี้ยแต่ว่าก็เห็นก็ยังเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อเคยเคยยื่นเคยทำเรื่องส่งไปแล้วร้องส่งไปแล้วว่า
ใช่ก็เห็นท่านประธานเขาก็
ครับ
บอกอยู่แต่คือตอนนี้เขาก็ อนุโลมให้ได้แค่สองสามคันแต่บางทีเราออกไปบางทีก็เห็นจอดเยอะ
อ๋อ อ๋อครับ
แต่เขาว่ามันเป็นเกี่ยวกับเป็นที่ทางวัดเขาหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
อ๋อจอดเยอะสุดที่พี่เห็นคือประมาณกี่คันนะพี่
ก็หลายคันนะหกเจ็ดคันน่ะ
ถึงถึงหกเจ็ดคันเนี่ยพี่อ๋อ่
ใช
แต่คือตามข้อตกลงคือท่านเอ่อประธานชุมชนเนี่ยให้จอดได้ประมาณสองถึงสามคันเท่านั้น
ใช่
อืมแต่ว่าที่คือที่เห็นคือเนี้ยมันหกเจ็ดคันเลย
ใช่อืม
ครับ ซึ่งมันก็มันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนในพื้นที่นะพี่นะการจอดรถการขับเข้าออกอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่
แล้วก็พี่ว่ามันจะมีส่วนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุช่วงหน้าปากซอยไหมพี่
มันก็
รถเมล์เลี้ยวโค้งอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยวโค้ง
ใช่ๆมันก็อาจมีส่วนอะเพราะตรงหัวซอยมันก็
อืม
รถก็ชนกันบ่อยอะนะ
ครับ
อืมรถมันมาเร็วอะเนาะทางนู้นอะ
ครับ
นั่นแหละมันไม่มีสัญญาณไฟไม่มีอะไรเลยอะ
ครับก็คือพี่ก็อยากให้เขาเอ่อย้ายที่ทำไปไปเปิดอู่จอดรถเนี้ยที่อื่นใช่ไหมพี่
อืม ใช่ใช่
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะ ยังไงเพราะว่าเห็นพูดมานานแล้วอะไอ้เรื่องเนี้ย
ก็ยังไม่มีการแก้ไขอะไรตรงนี้ใช่ไหมพี่
อืม ใช่
ครับ
จ้ะ
ครับ เป็นไงบ้างพี่ที่ที่ที่เอ่อรถเมล์
เรียบร้อยแล้วเนาะ